ผมไม่ต้องปีนให้เหนื่อยเลยเนาะ เออดีนะครับ หน้านี้นะผึ้งต่ำเยอะนะ โอ้ยอยู่จนยาวเลย จะติดดินแล้วอีกประมาณสัก ฟุตหนึ่งอะนะ ดูตัวกินดอกสาบเสือนะฮะ มาหลบอยู่นี่อีกรังคู่กันใกล้ๆนะครับ ผึ้งโหนกวัวผึ้งหลวงอะแต่มันรังเล็ก ก็เลยเรียกผึ้งโหนกวัวเหมือนโหนกวัวนะ โอ้โหรังพอๆกับมิ้มเลย อ่านี่นะครับมาถึงแล้วรังเล็กอยู่ตรงนู้นนะ คู่กัน จุดครบก่อนครับ ถือพกไฟแช็กมาอันเดียวสิ นะ โอ้ ควันขึ้นแล้ว โอ้ย ถือครบไม่ถนัดเลย ควันดีเกินครับ <laughs> โอ้โหว่าแล้วเชีย เหมือนรังนู้นไม่มีผิดเลยนะ โอ้โห <laughs> เหมือนมาไล่เฉยๆเลยฮะ โอ้ยควันครบผมก็ดีเกิน โอ้โหตาย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมีน้ำหยอดรังอยู่เห็นไหมครับโอเค <laughs> คิดว่าจะไม่ได้อะไรซะแล้วนะ โอ้โหแดงแพรดเลย นะ ปะโถ หยอดถึงตรงไหนโอ้หยอดทั้งถึงนี่เลยก็คือเป็นน้ำหยอดรังอะนะ นี่เป็นอะไรเอ่ยตัวอ่อนจะได้แยก นะเดี๋ยวมันเป็นเกสรด้วยนะครับมันหยอดเกสรปนกันโอ้โหตัดยากนี่ก็น้ำนี่ก็น้ำเอาไงดี ว่าจะแบ่งอ่ะเดี๋ยวตัดอย่างนี้แล้วกัน น้ำหยอดรัง นี่ผีเสื้อ ครบผมควันดีจัด กดเลยแล้วกันนะ มีน้ำ เกสร อืม อ่ะวางไว้นี่ก่อน ขอ จัดการ อ่ะมันหยอดถึงนี่นะครับเดี๋ยวผมขอคลี่ถุงก่อนนะ ดูรังเล็กต่อ เหมือนกัน ไม่มีผิด ไม่มีอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนมีน้ำหยอดรังป่ะ นะ เฮ้ยน่าจะมีมีน้ำหนักอยู่นะ มีครับผม เห็นไหม น้ำผึ้งอะนะ เออน่าจะเป็นน้ำดอกสาบเสือเลยนะครับเพราะว่าตามจากดอกสาบเสือนะอ่ะเสร็จแล้วนะครับผม นี่ แม่ผึ้งกำลังรวมตัวกันนะ เพราะมันก็ใกล้จะล้างแล้วล่ะครับผมเนี่ย นะ อันนั้นหัวน้ำรังเล็ก เออเอาเถอะมันต่ำๆนะ แต่เป็นสูงๆแบบนี้คงเซ็งนะครับถ้าขึ้นไปเจออย่างเงี้ย